Local police say that a British woman, thirty-four-year-old Jessica Cariad.
โอ้เขมรถึงกับช็อกกันทั้งประเทศเลยนะครับ เรียกได้ว่าคลั่งเลยก็ว่าได้เพราะล่าสุดสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง BBC ได้ลงข่าวด่วนออกมา ว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษโดนแทงจนเสียชีวิตที่กรุงพนมเปญนะครับ ซึ่งที่คนเขมรเขาไม่พอใจเนี่ยก็คือทำไมทำไม BBC ถึงชอบเอาข่าวเสียเสียหายหายของกัมพูเชียมาลงทั้งๆที่เรื่องดีๆก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ลง อย่างเช่นวัดอังกอร์ถูกโหวตเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ทำไมไม่ลงข่าวนี้ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว กับช่องของน้าหงออกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้ว ก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยน้าก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังไม่พออกไม่พอใจกันเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหดิ้นกันพล่านราวกับเป็นตะกรวดโดนน้ำร้อนลวกหลังกันเลยทีเดียว ย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้ประมาณสักหกชั่วโมงที่ผ่านมานะครับสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง BBC เนี่ยซึ่งเป็น BBC ของ International นี้เลยนะไม่ใช่ BBC ที่เป็นแต่ละสาขาเหมือนกับ BBC ไทยเหมือนกับ BBC ญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ อันนี้นี่คือ BBC ที่เป็นสาขาใหญ่เลยนะครับแบบโดนจี้ไปรษณีย์จ๋าเลยนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมีการก่อเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่กรุงพนมเปญโดยการก่อเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้เนี่ยมันมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนในสถานที่ทันทีก็คือหญิงสาวชาวอังกฤษนะครับวัย สามสิบสี่ ปี โดยเธอเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวกับเพื่อนอีกหนึ่งคนที่กัมพูชาเนี่ยเพียงแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ทางสื่อระบุได้ว่าเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาก็มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนในหลังจากนั้นนะครับประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงแต่ว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยถูกระบุว่าเป็นชาวต่างชาติไม่ใช่คนเขมรซะอย่างนั้นแล้วทางสื่อ BBC ก็มีการออกมาเรียกร้องให้เรื่องนี้เนี่ยควรที่จะไม่ปล่อยให้มันเงียบเชียบ BBC พยายามอย่างเต็มที่ที่จะติดต่อไปหาครอบครัวของหญิงสาวที่เสียชีวิตคนนี้ที่อังกฤษให้มาดำเนินการค้นหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่กัมพูเชียก็คือสื่อ BBC เนี่ยเหมือนกับว่าออกตัวแรงเลยนะครับว่าเดี๋ยวจะเป็นสื่อกลางที่จะติดต่อให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเข้ามาค้นหาความจริงที่กัมพูชานะครับเออแล้วก็มีรายละเอียดอีกหนึ่งอย่างนะครับในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าหญิงสาวชาวอังกฤษคนนี้เนี่ยอาศัยอยู่ในกรุงพนมเปญมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าเธอเนี่ยมีการเช่าบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง feel คงจะประมาณว่ากะอยู่กันแบบยาวๆประมาณนี้ รายละเอียดข่าวเขาก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะครับซึ่งประเด็นมันคือหลังจากที่ BBC รายงานข่าวนี้ออกมาได้แค่แป๊บเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นคือทัวร์เขมรเนี่ยก็ไปลงที่เพจของ BBC กันยกใหญ่และสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนเขมรไม่พอใจเป็นอย่างมากว่าทำไมสื่อ BBC ถึงชอบเหลือเกินเอาเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแง่ลบเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันไม่ค่อยดีของประเทศกัมพูชามาตีแผ่แบบนี้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยกัมพูชาเคยถูกโหวตจากคนทั้งโลกว่ากัมพูชามีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือวัดอังกอร์ทำไมที่ข่าวแบบนี้เนี่ย BBC ถึงไม่มีการลงข่าวเอาไว้เลย แต่เวลามีข่าวเสียหายเนี่ยที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวออกมาตุยกันที่กัมพูชาโอ้โหลงข่าวอย่างไวหรือบางคนก็ตั้งข้อสงสัยเอาไว้นะครับว่าสื่อ BBC อาจจะเป็นกระบอกเสียงของประเทศไทยหรือเปล่าเพราะสังเกตดูช่วงหลังๆดูเหมือนกับว่า BBC เนี่ยจะลงข่าวเอ็นเอียงเข้าข้างประเทศไทยอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนเปิดการโจมตีพวกเขาก่อนทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยเป็นคนเปิดการโจมตีเราก่อนหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่ากัมพูชาเนี่ยมีการฝังทุ่นระเบิดเอาไว้จนทำให้ทหารไทยเนี่ยขาขาดไปหลายคนคนเขมรก็มีการบ่นเอาไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการออกมาวิเคราะห์นะครับว่าเอ๊ะหรือว่าคนที่เขียนข่าวใน BBC เนี่ยมันเป็นคนไทย ทำไมทำไมช่วงหลังๆถึงได้มีแต่ข่าวเสียหายของเขมรอยู่เป็นประจำคือคนเขมรเขาก็มีการวิเคราะห์เอาไว้ต่างๆนานาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งเอาตรงๆเท่าที่นักศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับสื่อ BBC เนี่ยยิ่งเป็น BBC ที่เป็น International เขาก็ลงข่าวของทุกประเทศนะครับแม้กระทั่งข่าวที่ประเทศไทยเนี่ยเพิ่งจะสั่งพ้นการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งสื่อ BBC ก็ลงข่าวนี้เอาไว้เช่นเดียวกันรวมถึงเวลาที่ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวโดนปล้นโดนจี้ BBC ก็ลงข่าวอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งคนไทยเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะมันก็เป็นเรื่องจริงแต่กับคนเขมรเนี่ยโอ้โหแตกต่างกันเลยนะครับพอเอาเรื่องจริงมาลงก็ดันไม่พอใจซะอย่างนั้นหาว่าทำไมถึงชอบเหลือเกินเอาเรื่องแย่ๆของเขมรมาลงทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นว่า BBC เนี่ยลงข่าวใหญ่โตเลยนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวมาตุยที่กรุงพนมเปญพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าทำไมถึงไม่เขียนข่าวในแง่ลบของประเทศไทยบ้างเขียนแต่ข่าวแง่ลบของกัมพูชาอยู่นั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการเขียนข่าวของ BBC ถือว่าแย่มากเป็นการขายข่าวอย่างชัดเจนในความเป็นจริงก็คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้าผู้ต้องหาก็โดนจับแล้วเป็นชาวต่างชาติที่มาด้วยกันกับผู้เสียชีวิตนั่นแหละ BBC เป็นถึงสื่อระดับโลกแต่การทำงานดูเหมือนกับจะอยู่แค่ระดับตำบล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสื่อในกัมพูชาลงข่าวแล้วว่าผู้ต้องหาก็คือชายที่มาด้วยกันกับผู้เสียชีวิตนั่นแหละพวกเขาออกเดทด้วยกันมาเที่ยวด้วยกันที่กัมพูชาอย่างไรก็ตาม BBC ควรจะมีการแก้หัวข้อในการขายข่าวเพราะลงข่าวแบบนี้มันเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้กับกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันคือข่าวฆาตกรรมเกี่ยวกับรักสามเศร้าไม่มีอะไรซับซ้อนเลย BBC คุณพาดหัวข่าวเวอร์เกินไปหรือเปล่า ฉันเริ่มมีความสงสัยว่าความเป็นจริงแล้วคนเขียนข่าวนี้อาจจะเป็นนักข่าวจากประเทศไทยเพราะในข่าวดูเหมือนกับจงใจให้ร้ายกัมพูชาเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในฐานะที่ฉันเป็นชาวกัมพูชาฉันอยากจะแสดงความจริงใจกับสำนักข่าว BBC กัมพูชาเราเป็นประเทศที่ให้ความเคารพกับต่างชาติต้องการให้ต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวที่นี่เราไม่ต้องการให้ต่างชาติรู้สึกหวาดกลัวที่เดินทางมาเที่ยวที่กัมพูชาพวกเราพยายามอย่างหนักที่จะสื่อสารกับนักท่องเที่ยวว่ากัมพูชาเราเนี่ยมีสถานที่ที่น่าค้นหาต่างๆนานาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือดูเหมือนกับสื่อจากต่างประเทศพยายามป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่กัมพูชาฉันเริ่มสงสัยแล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าพาดหัวข่าวเวอร์เกินจริงเชิญชวนให้เข้าใจผิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นทั่วทั้งโลกเหตุการณ์เกี่ยวกับมีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตอะไรแบบนี้แต่ดูเหมือนกับว่าการเขียนข่าวจะพยายามสร้างให้ทุกคนนั้นเข้าใจว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่อันตรายทั้งๆที่กัมพูชาเป็นประเทศที่ปลอดภัยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลงข่าวให้มันครบถ้วนด้วยสิชาวต่างชาติเสียชีวิตที่กัมพูชาเพราะโดนทำร้ายจากชาวต่างชาติที่มาด้วยกันกับเธอควรจะเขียนข่าวแบบนี้น่าจะดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า BBC พวกคุณต้องการที่จะขายข่าวใช่ไหมคุณรู้อยู่แล้วว่าเรื่องไม่ดีมันจะแพร่กระจายเร็วมากถึงได้จงใจเขียนข่าวแบบนี้เพราะถ้า BBC เป็นกลางจริงๆพวกคุณก็ควรจะเขียนข่าวที่มันเป็นแง่ดีของกัมพูชาบ้างฉันกำลังสงสัยว่าใครกันนะที่เป็นคนเขียนข่าวนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าข่าวนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยที่น่าสนใจ BBC ไม่ควรจะเอามาเป็นสาระในการโพสต์ข่าวในความเป็นจริงแล้วข่าวที่น่าจะโพสต์ก็คือประเทศไทยเนี่ยยังมีการบุกรุกกัมพูชาอยู่อย่างต่อเนื่อง และยังไม่ปล่อยเชลยศึกทั้งสิบแปดคนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีการสืบสวนอะไรเพราะรัฐบาลได้มีการออกมาชี้แจงแล้วว่ามันเป็นเหตุการณ์ความหึงหวงระหว่างนักท่องเที่ยวสองคนจนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันหวังว่า BBC จะรายงานข่าวที่ทหารไทยไม่ยอมปล่อยเชลยศึกทั้งสิบแปดคนของกัมพูชาสักทีหลังจากมีการเจรจาหยุดยิง คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าขอเรียกร้องให้ BBC เปลี่ยนหัวข้อข่าวให้มันดีกว่านี้โปรดหลีกเลี่ยงการทำให้ประเทศกัมพูชานั้นโดนมองเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าคนที่เสียชีวิตก็เป็นชาวต่างชาติแล้วคนที่ก่อเหตุก็เป็นชาวต่างชาติ BBC ดูเหมือนจะเขียนข่าวให้คนทั้งโลกเนี่ยเข้าใจว่าประเทศกัมพูชานั้นเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าดูเหมือนกับว่าตอนนี้ทาง BBC จะพยายามใส่ร้ายป้ายสีประเทศกัมพูชาทั้งๆที่ก็มีข่าวดีๆในประเทศกัมพูชาให้เขียนข่าวตั้งมากมาย และเช่นเดียวกันในตอนนี้ประเทศไทยก็มีข่าวเสียหายตั้งเยอะตั้งแยะแต่ทำไมถึงไม่มีการรายงานข่าวออกมาหรือในความเป็นจริงคนเขียนข่าวก็คือคนไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า BBC อย่าพยายามปล่อยข่าวให้คนทั้งโลกนั้นเข้าใจผิดเรื่องจริงก็คือฝรั่งที่ถูกแทงจนเสียชีวิตผู้ก่อเหตุก็คือคู่เดทของเธอนั่นแหละที่เป็นชาวต่างชาติเช่นเดียวกันเรื่องมันมีแค่นี้เลยฆาตกรก็ถูกจับแล้วโดยรัฐบาลของเราเรื่องนี้มันก็ควรที่จะจบไม่ควรจะขยายความอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราขอเรียกร้องให้ BBC พยายามเขียนข่าวว่าตอนนี้ประเทศไทยได้จับกุมฐานของเราเอาไว้เป็นตัวประกันสิบแปดคนและไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขายังคงมีชีวิตอยู่หรือเปล่า อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะคอมเมนต์จาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่พออกไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ BBC เนี่ยดันเอาข่าวจริงมาเผยแพร่ก็อย่างนี้แหละนะเวลาที่เขาเอาข่าวจริงมาเผยแพร่ก็ไม่พอใจกัน คือจะให้สื่ออย่าง BBC เนี่ย อวยไส้แตกอย่างเดียวเลยได้ไงครับจริงๆมันก็ถือว่าไม่แปลกนะครับที่ BBC เนี่ยจะเขียนข่าวอะไรแบบนี้เพราะเท่าที่เราสังเกตดู BBC ก็เป็นสื่ออีกสื่อหนึ่งที่มักจะเขียนข่าวแบบสองแง่สองงามแบบนี้อยู่เป็นประจำแต่ถ้าเราเข้าไปอ่านในเนื้อหาข้างในเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเขาก็ลงข่าวตามเนื้อข่าวแบบปกตินะครับซึ่งลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับตอนที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วก็โดนทำร้ายร่างกายหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นั่นแหละ BBC ก็มีการเขียนข่าวประมาณนี้เหมือนกันนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวโดนทำร้ายร่างกายจากคนไทยอะไรแบบนี้แต่ในตอนนั้นเนี่ยคนไทยก็ไม่มีการไปทัวร์ลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งแตกต่างกับคนเขมรเป็นอย่างมาก และอีกอย่างหนึ่งนะครับคือน้าเนี่ยไปหาข้อมูลแล้วว่าไอ้คนที่เขียนข่าวคนนี้เนี่ยมันเป็นคนไทยหรือเปล่าสรุปแล้วคือไม่ใช่นะครับเป็นคนจีนซะด้วยซ้ำเพราะคนเขียนข่าวเนี่ยเขาชื่อว่าเทียนหยางนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเทียนหยางเนี่ยมันเป็นนามปากกาหรือเปล่านะเพราะ พอเข้าไปกดดูแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุเอาไว้ว่านักข่าวเทียนหยางเนี่ยเป็นนักข่าวจากประเทศไหนนะครับแต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือณปัจจุบันนี้เนี่ยสื่อยักษ์ใหญ่ในอังกฤษอย่างสกายนิวก็ได้มีการลงข่าวเรื่องนี้เอาไว้เฉกเช่นเดียวกันและก็ได้ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมรัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยถึงได้มีการรีบทำให้คดีนี้มันจบด้วยความรวดเร็วทั้งๆที่ยังไม่มีการสืบสวนอะไรเลยและก็ไม่มีนักข่าวต่างประเทศเนี่ยยังไม่มีการลงพื้นที่ไปดูเลยสักกับคนเดียวนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากๆแล้วเดี๋ยวสื่อของ Sky News เนี่ยเขาก็จะพยายามเจาะเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับในหลังจากนี้ซึ่งถ้ามีความคืบหน้ายังไงก็เดี๋ยวน่าจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันอีกทีกันละกัน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในคลิปคลิปนี้มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะแล้วส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ